สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ล้อฮับนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ สองพัน วัตต์นะครับ สนใจสินค้าทักมาตามนี้นะครับ ล้อตัวนี้ผมได้ทำการ ต่อวงจรไว้แล้วนะครับ ผมจะมาเทสระบบให้ดูนะครับ ว่าล้อหมุนปกติไหมครับ สี่สิบแปด โวลต์ สองพัน วัตต์นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นขนาด วงล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ รหัสนะครับ เดี๋ยวมาเทสดูนะครับ ว่ามันจะแรงแค่ไหน หรือยังไงนะครับ ตัวนี้แท่นไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ผมจะจับ แท่นไว้นิดนึงนะครับ สนใจยังไงก็ทักมาตามนี้นะครับ ขอบคุณครับ